สวัสดีครับวันนี้โม Channel นะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Blox Fruits หรือว่า Blox Fruits ก็ได้นะ วันนี้ก็คือ part สองนะผมจะมาตั้งแต่นะผมฟาร์มจนถึงเลเวลเก้าสิบแล้วนะ จากแปดสิบกว่าเก้าสิบผมก็เลยจะไปที่เกาะ น้ำแข็งเมื่อก่อนผมสู้เกาะน้ำแข็งบอกยากลำบากตอนนี้ผมต้องชนะให้ได้ แก้แค้นอะไรไปเลยแก้แค้นห้าร้อยกว่าเมตรเราต้องแก้แค้น แต่เกาะน้ำแข็งนิสัยไม่ดีทำเราตั้งแต่ตอนเรายัง ยังแบบเด็กๆเล่นไม่เก่งอยู่ ไปฟาร์มอยู่หืม อย่างยาก นิสัยไม่ดีเลยนะเกาะน้ำแข็ง ทำอย่างนี้ น่าสามารถดูอย่างนี้ได้นะ ถึงแล้ว อ๋อ triple คาตานะ หกหมื่น return อันนี้ พายพิษอะไรเนี่ย ดูเหมือนจะแรงนะ อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้เป็น quest หวัดดีผมขอเอาสโนนี้ก่อน confirm อ่า ตีแล้วเข้าไหม ไม่เข้า อู้ดีจัง อ้าวทำไมไม่อึดเลย ก็นึกว่าจะอึด สุดท้ายก็ไม่อึดสุดท้ายก็สู้เราไม่ได้ อ้าวมาเลือดห่างกันไม่เยอะเอง ตีสบายสบาย แบบเลือดไม่ลด เก้าสิบเวทเก้าสิบเท่ากับ เราชนะ ถึงแม้นายว่าเก้าสิบก็จริงแต่เรามีผลโลเกียใช่ไหมน่าจะใช่ ฟาร์มไปเรื่อยอย่างนี้แหละ อืม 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 อือ ตาย สู้ไป สู้ยอรัวมากมันโหเสียงมันมาก อ้าวกระเด็นกระเด็นกระเด็น จะต่อ อืออืออือ อืมตี ตีตี ตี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  ไม่รู้สิมี ไม่มีออร่าหรอ พวกเหมือน ไปไปเจอคนมาด้วย ทำความได้ วางไม่ได้ อ๋อ เป็นจุดหมายลับ นี่เอง มันจะมีอยู่ที่ที่หนึ่งที่ลับๆ ตรงนี้เรา unlock ยังอะ อือ unlock ยังต้องทำ quest ก่อนใช่ไหม โอ้ อยากไปเรียนรู้ teacher เคยเข้าไปอ่ะ อุ้ย ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม โอ้ใช่ ลืม นี่ quest ที่จะสู้กับบอส ไอ้นะที่มันได้ดาบ Light Fable นะ ชังคุดชังคุด เออ ขอเอา โอล่าเท่าไหร่ ไม่แพง แล้ว ไอจัมไม่แพง แล้ว first step โอ้โห แสน เอาออร่าก่อน เลิน ขอบคุณ กด J ครับออร่า โห กด teacher ใหม่แล้วก็ กด Air Jump Learn เรียนรู้ อ๋อ Air Jump โอ้โห ซื้อ Air Jump รอบดีมาก กระโดด กระโดด นี่ มันช่วยอะไรอะ ตีเร็วขึ้นหรอ ไม่ damage แรงขึ้น damage ปกติ แล้วตัวของเรา ให้เราตัวใหม่ ถ้าออก ซื้อ ซื้อแล้วช่วยอะไรอ่ะ อยากรู้จัง อ่ะแล้วก็สิบเอ็ด เอาเรื่อง defense ไม่ ไม่ดี เอาอันนี้ Blox Fruits ผล เอาเรื่องเกี่ยวกับผล ถ้าเราฟาร์มไปเรื่อยแต่มันก็อึดนะเนี่ย แต่เราได้ผลได้แบบพลังโลเกียวใช่ไหมเนี่ย Fast step นี่คืออะไรอ่ะ เดือบรวดเร็วเหรอ อยากรู้อ่ะ Fast step น่าจะต้องใช้ตังค์เยอะ แล้วได้น่าจะวิ่งเร็วอ่ะ น่าจะวิ่งเร็วสุดๆ โอ๊ย นี่แล้วเนี่ย อืม ตีเราไม่เข้า มันคือคนที่ตีไม่เข้า อือ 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 น้ำเมจหนึ่งร้อยสิบแล้ว ตี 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 อ่า ตายแล้ว ขึ้นไป ท่านรับ quest ก่อนดีกว่า ท่านดูยากๆจังเลยเนี่ย คนป่วยสติ๊กแมน นี้ shop triple คาตานะราคาอ่ะหกพันจะฟาร์มไม่ได้หกพันนับ อ่ะใช้วิธีอันนี้แหละ อ่ะไป ได้ตังห้าพันฮะ เยอะแล้วเหรอ มันต้องถึงหลักสูงแล้วถึงจะได้ถึงจะถือว่าเยอะ damage ร้อยสิบเอาออก ก็เจอกันเอาออก damage ก็เท่ากัน โอ้ damage แบบ เก้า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 ศูนย์อะไรอย่างงี้ ห้าห้าศูนย์เจ็ดหกศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย อ๋อไปกันเลยนะ ต้องฆ่าอีกไม่เยอะ คือห้าตัวแหละ เมื่อกี้แถบเลือดยาวมาก แถบเลือดยาว <laughs> ไม่ตี damage แรงจัง ตอนแรกผม damage แค่ ร้อยตั้งหลายทีกว่าจะตาย damage แค่ร้อยกว่าสิบกว่าอะไรอย่างงี้ห้าสิบกว่า โอ้กว่าจะตายก็แค่ตีจิ๊ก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 แต่ตอนนี้หืมตีไม่เข้าตีใกล้ๆได้ damage หืมอย่างแรง ฟาร์มไปเรื่อยฟาร์มเกาะที่เราทำได้ไปเรื่อย เทคนิคนะ แล้วก็รับ quest แนะนำให้ใช้ผลแสงนะดีตีไม่เข้า damage แรง ตีเราไม่เข้าอืมอืมอืม ตีว่าตู้ อุ้ยอย่างตัวนี้อีกเหรอ ลองฆ่า snowman เลยไหมอะแต่ไม่เอาอะ ฆ่าตัว ตัวนี้ให้แบบเร็วๆก่อน ตีสิบห้าทีนะหรือว่าสิบสี่ทีแหละ ถึงจะตาย สองตัวรวมกันเลือดสามพันกว่าว่าแล้วไปกันเลย Blox Fruits เอาให้ร้อยไปเลยเย้ Blox Fruits ของเราร้อยแล้ว โอ้โหสูงจริงกระโดด อ่ะเดี๋ยวขอตัวไปฟาร์มก่อนนับ ตอนนี้ขอไปสุ่มผลก่อนนับ เพราะคงซื้อ triple คาตานะอีกนานนับ เพราะว่ามันต้องการหกหมื่นแล้วผมต้องไปสุ่มผล ให้ผลไม่ดีก็เสียใจด้วยนะ ไปเลยเพื่อนบัดดี้ผมได้แอร์จำมาแล้วแล้วก็ออร่า สีดำในตัวเรา มันมีผลไฟสู้ผลแสงไม่ได้แต่เพิ่มมีผลที่เพิ่มเลือดไม่มีชุดของอะไรนะแหละเพิ่มเลือดหนึ่งพัน ขอส่งฟุตไหน แรนดอมฟุต บาย อ้าวตังไม่พอหรอ จะตังกี่บาท โอ้ใกล้เกิน ใกล้มากฟาร์มคิงคองก็คงได้อะ ฟิว คิงคองออดี้ขอฟาร์มหน่อยนะ ขอโทษ คิงคองไม่ได้เก่งนะก็เลยขอโทษมันไปก่อน ดูเราไม่ได้ คิงคอง ตัง ไม่ได้เลยตังยังไม่ครบ ไปสิบเจ็ดน้อยอ่าแต่ตังครบแล้วไปกัน ไปซื้อเลย จุด อะไรแล้วก็แรนดอมฟุตแล้วก็กดบาย อ๋อผลอะไรอะ ฟุตผลควัน ดีไหมดีไหมไปดูที่เกาะแรกได้นะ ถ้าดีจริงไปดูที่เกาะแรกนะ ผมขอไปที่บ้าน อ้าวใช่โฮมของเราหรอพออยู่บิเลียนเนี่ย ใช่เหรอ มันต้องไปที่ ที่เป็นที่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นนั่นใช่ไหม ไปหมู่บ้านตรงกลางดีกว่า ค้างไว้ค้างไว้ C F อูไกลอยู่นะ กำลังตี ว้าวแล้วก็จะมีที่สุ่มผล อยู่ที่เล็กๆ ผลสมอง สมองแพ้ แสง ผลเลิฟดูเหมือนไม่ค่อยเก่งครับ ฮาเรียนี่ก็เก่งถึงจะได้แต่แม็กมาเก่งกว่านะ อยากได้โมจิอ่ะเนี่ยพาวอะไรเงี้ย โมจินี่เก่งเฮ้ยอยากได้ผลสปิริตนะก็เก่ง เนี่ยเก่งเก่งเยอะเลยนี่แถวนี้อ่ะ แชโดว์นี่ก็เก่ง ให้เราไม่ได้แบบนี้บ้างอ่ะเนี่ยมอเตอร์ก็เก่ง ให้เราไม่ได้แบบนี้บ้างอ่ะ <gasps> ต้องเอาหมด โอ้โหหมดหมดเลย หมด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  แม็กมาซื้อได้โหแปดแสน ฟาร์มไม่ได้นะ แม็กมานี่เก่งเหรอไลท์ยังมี แทนไม่เอาโหทำไมซื้อราคาแพงเฟรมไม่เอาอ่ะ อืมไม่ซื้อราคาแพงจัง ซื้อราคาแพงเกินสโมฟุตนี้ เออผลควัน เอาวางไว้เป็น ที่ระลึกตรงนี้ โต อ่าฟุตสโตแล้ว เป็นที่เก็บ เอาเก็บไว้แหละดีที่สุด สโมฟุต สามารถใช้ได้แต่ยังไม่ใช้ เอาเก็บไว้ดีกว่านะครับ ถ้างั้นคงไปฟาร์มก่อนดีกว่ามั้งแล้วค่อยจบคลิปดีกว่างี้ก่อนนับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมโม Channel มากเลยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ